กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี ดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปฏิบัติงานตามกรอบอำนาจหน้าที่ โดยมีภารกิจและโครงสร้างการจัด เป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประเภทที่ 1 เป็นพื้นที่ของจังหวัดที่มีปัญหาความมั่นคง เป็นหน่วยขึ้นตรงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า รับผิดชอบพื้นที่ 8 อำเภอ 58 ตำบล 380 หมู่บ้าน มีอัตราการจัดประจำปีงบประมาณ 2564 ประกอบด้วย ส่วนบังคับบัญชา ส่วนอำนวยการ ประสานการปฏิบัติ รวม 83 อัตรา และในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ 8 อำเภอ รวม 204 อัตรา รวมอัตราบรรจุกำลังพลทั้งสิ้น 287 อัตรา มีเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจำนวน 8 อำเภอ และได้จัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลจำนวน 41 ชุดจาก 58 ตำบล มีสถานภาพอัตรากำลังพล อสชกตรวมจำนวน 1,476 อัตรา สรุปสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา รวมทั้งการปฏิบัติงานที่สำคัญ และภารกิจที่ได้รับมอบหมายในห้วงเดือนตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน มีสถิติการก่อเหตุสำคัญด้านความมั่นคงจำนวน 11 การ ได้แก่ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2563 กลุ่มคนร้ายก่อเหตุสร้างสถานการณ์ด้วยการลอบเผากล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ซึ่งติดตั้งไว้กับเสาไฟฟ้าบริเวณป้อมชรบบ้านบัวทองหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านแหรอำเภอตานโต ทำให้กล้อง CCTV ได้รับความเสียหายจำนวน 3 ตัว โดยกล้อง CCTV ดังกล่าว สภ.ธานโตได้จัดหาและทำการติดตั้งเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา และณ ปัจจุบันได้ทำการติดตั้งใหม่แล้ว เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 กลุ่มคนร้ายก่อเหตุสร้างสถานการณ์ก่อกวนแขวนป้ายผ้าพ่นสีจำนวน 6 จุดในพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่ พื้นที่อำเภอเมืองยะลาจำนวน 4 จุด บริเวณวงเวียนบ่อ 7 ลูก ถนนทางเข้าชกตยุโป สถานีสูบน้ำบ้านกะลูแปตำบลตาแซะ และสะพานบ้านสาคอตำบลท่าสาบ พื้นที่อำเภอกาบังบริเวณสะพานคลองน้ำขุ่น และพื้นที่อำเภอยะหาบริเวณป้ายบอกเขตอำเภอ บ้านบูเกะคูโต หมู่ 3 ตำบลกาตอง เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 คนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ร้อยทพ 3007 ชกทพ 30 ขณะขับรถยนต์บนถนนสาย 410 ในพื้นที่บ้านกาโสดหมู่ที่ 5 ตำบลบันนังสตา หลังกลับจากปฏิบัติภารกิจในพื้นที่บ้านเจาะปันตังหมู่ที่ 9 ตำบลบันนังสตา แรงระเบิดทำให้รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ และเสาป้ายชื่อหมู่บ้านได้รับความเสียหาย ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2563 คนร้ายใช้อาวุธปืน AK47 M16 และปืนพกสั้นขนาด 9 มม ยิงนายรุสลามดือราแม ตำแหน่งผรสหมู่ที่ 4 บ้านลีเซงใน ขณะนั่งอยู่กับลูกชายบริเวณหน้าบ้านภรรยาหมู่ที่ 5 บ้านยืนเระ ตำบลจากัวอำเภอรามัน เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์ที่ 2 คนร้ายลอบยิงเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ใส่หลังคาบ้านนางสิริวัลแซ่หลีราษฎรไทยพุทธอายุ 65 ปี เหตุเกิดบริเวณบ้านเลขที่ 26 บ้านแบหอ หมู่ที่ 1 ตำบลกาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ทำให้บ้านได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ที่ 3 คนร้ายได้นำวัตถุต้องสงสัยไปวางไว้บริเวณสะพานบ้านมาแฮ หมู่ที่ 2 เขตรอยต่อระหว่างตำบลบือมัง และตำบลกาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา จากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบเป็นตะปูเรือใบวางไว้บนสะพาน ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุที่ 2 ประมาณ 6 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงใช้อาวุธปืนยิงก่อกวนอาคารที่พักอาศัย และบ้านพักข้าราชการสภ.ชะกัว พื้นที่บ้านกำปงบือแหน่ หมู่ที่ 2 ตำบลตะโละกาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ทำให้บ้านพักข้าราชการได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 คนร้ายจำนวน 2 คนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อหมายเลขทะเบียนใช้อาวุธปืนประกบยิงนายสุไลมานปดุงอายุ 48 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 60/5 หมู่ 4 ตำบลบันนังสตา ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และนายลุกมันแมแรอายุ 26 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 78/3 หมู่ 4 ตำบลบันนังสตา ไม่ได้รับบาดเจ็บ ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์เดินทางกลับบ้านเหตุเกิดในพื้นที่บ้านบันนังคูแวหมู่ที่ 4 ตำบลบันนังสตา เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.คนร้ายจำนวน 5 คนใช้อาวุธปืนพกไม่ทราบขนาดทำการจี้นายใบอากีหลงลูวาเพื่อปล้นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้แบบตอนเดียวสีบรอนซ์เทาหมายเลขทะเบียนบช3897 ยะลา เป็นรถส่งของของบริษัทเคอรี่ช่วงกระบะหลังมีตู้ปิดทึบบริเวณแยกพารามีแต่บ้านรั้วตะวันหมู่ที่ 7 ตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลาขณะกำลังถือของเข้าไปส่งภายในบ้านคนร้ายได้ทำการผลักนายใบอากีเข้าไปภายในบ้านที่เกิดเหตุจากนั้นคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนพกจี้ที่ศีรษะแล้วจับมัดไว้ก่อนปล้นรถยนต์ขับหลบหนีไป ภายหลังนายใบอากีหลุดจากการถูกมัดจึงได้เดินทางเข้ามาแจ้งความที่สภ.เมืองยะลาต่อมาเวลา 12 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตรวจพบรถยนต์กระบะดังกล่าวถูกจอดทิ้งไว้บริเวณหลังสภ.รามันเจ้าหน้าที่จึงปิดกั้นพื้นที่โดยรอบและประสานเจ้าหน้าที่ชุด EOD เข้าทำการตรวจสอบเก็บกู้จนสำเร็จ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2564 กลุ่มคนร้ายก่อเหตุสร้างสถานการณ์เผายางรถยนต์และขโมยกล้องวงจรปิดจำนวน 3 จุดดังนี้ เผายางรถยนต์บนถนนสาย 410 ยะลาเบตงบ้านหน้าเกษตรหมู่ที่ 2 ตำบลทานโตก่อนถึงที่ว่าการอำเภอทานโต ขโมยกล้องวงจรปิดของสถานีตำรวจภูธรทานโตจำนวน 5 ตัว เผายางรถยนต์บนถนนสาย 410 ยะลาเบตงบ้านบุโลสนีแยหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านแหรอำเภอทานโตห่างจากสี่แยกบ้านแหรไปทางอำเภอเบตงทั้งนี้ยังได้พ่นสีแดงบนพื้นถนนด้วยข้อความปัตตานีมีเดกา เปรียบเทียบสถิติการเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ผ่านมามีการเสียชีวิต 2 คนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 1 คนและประชาชน 1 คน ด้านภัยแทรกซ้อน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการประสานการปฏิบัติและร่วมสังเกตการณ์ในการปฏิบัติงานจับกุมกระบวนการค้ายาเสพติด ผู้ลักลอบจำหน่ายและผลิตยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดยะลามาอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการจับกุมห้วงเดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 มีผู้ต้องหาจำนวน 786 คน ของกลางยาบ้า 278,102 เม็ด กัญชา 238.78 กรัม ใบพืชกระท่อม 486.613 กิโลกรัม น้ำต้มพืชกระท่อม 743.253 ลิตร ต้นกระท่อม 39 ต้น ยาไอซ์ 565.223 กรัม ต้นกัญชา 15 ต้น และยาแก้ไอ 79 ขวด อีกทั้งร่วมเปิดแผนยุทธการพิทักษ์นิบงเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 พลตำรวจโทรณศิลป์ ภูสาระ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ร่วมกับนายเจสิทธิ์ พานิชพงศ์ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา และพลตำรวจตรีธินกร รังมาตย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ปปส. ปปง. DSI สรรพากร ได้ร่วมแถลงข่าวแผนยุทธการพิทักษ์นิบง 1/64 ในการจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมเครือข่ายจำนวน 13 ราย ของกลางพร้อมทรัพย์สินมูลค่ากว่า 40 ล้านบาท การตรวจสอบและจับกุมแรงงานต่างด้าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ได้รับมอบหมายจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ลงพื้นที่ติดตามโครงการแก้ไขตรวจสอบจับกุมแรงงานต่างด้าว และผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และประชาสัมพันธ์นายจ้าง สถานประกอบการ และแรงงานต่างด้าว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมาตรการเฝ้าระวัง โดยบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับจัดหางานจังหวัดยะลา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยะลา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลา ประกันสังคมจังหวัดยะลา แรงงานจังหวัดยะลา ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดยะลา กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลา และสาธารณสุขจังหวัดยะลา ลงตรวจพื้นที่ตามแผนปฏิบัติการประจำเดือนตั้งแต่ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน ตรวจพบแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติจำนวน 628 คน ไม่พบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย อีกทั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ามอบหมายให้หน่วยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 พื้นที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตง อีกทั้งเข้าร่วมประชุมชี้แจงผลการปฏิบัติในการรับคนไทยกลับจากประเทศมาเลเซีย ผ่านระบบ VTC ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ปัจจุบันมีคนไทยเดินทางกลับจากประเทศมาเลเซีย สรุป ณ วันที่ 8 มีนาคม 2564 จำนวน 2,949 คน และผู้ที่กักตัวครบ 14 วันส่งกลับภูมิลำเนาจำนวน 2,803 คน และประสานการปฏิบัติกับหน่วยป้องกันชายแดนที่ 4 ซึ่งเป็นหน่วยกำลังในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณแนวชายแดนไทยมาเลเซียฝั่งติดกับอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในการตรวจสอบผู้ที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตามแนวชายแดนและทางช่องทางธรรมชาติ การตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังในพื้นที่ รองผู้ว่าการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหาร มอบหมายฝ่ายการข่าวลงพื้นที่ร่วมกับเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ในการตรวจเยี่ยมชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่จังหวัดยะลา พร้อมมอบของเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของอสชกตมาอย่างต่อเนื่อง ประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานข่าวในพื้นที่ ร่วมพบปะประสานหารือด้านการข่าว และติดตามภัยแทรกซ้อนด้านต่างๆ กับหน่วยงานข่าวศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ ในเรื่องแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง สินค้าหลีกเลี่ยงภาษี การค้ามนุษย์ รวมทั้งการลงพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ เพื่อติดตามเป้าหมายเจ้าหน้าที่รัฐที่มีความคิดเห็นต่าง โดยมีการตรวจสอบกำนันผู้ใหญ่บ้านในการประชุมประจำเดือนทุกเดือน และประสานปฏิบัติกับหน่วยงานข่าวข่าวกรองทหารพลร15ในการติดตามกลุ่มเป้าหมายองค์กรภาคประชาสังคม ที่มีความเคลื่อนไหวในพื้นที่มาโดยตลอด การติดตามสถานการณ์เลือกตั้ง สำนักอำนวยการข่าวกรองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า มอบหมายให้หน่วยติดตามความเคลื่อนไหวในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาบริหารส่วนจังหวัดยะลาที่ผ่านมา และปัจจุบันติดตามความเคลื่อนไหวในการเลือกตั้งนายกเทศบาล และสมาชิกเทศบาลที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 2564 นี้ โดยเข้าพบคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดยะลา เพื่อหารือปัญหาอุปสรรค และสถานการณ์การทุจริตในการเลือกตั้งในพื้นที่ ซึ่งได้ติดตามอย่างใกล้ชิดยังไม่พบการกระทำผิดแต่อย่างใด อีกทั้งได้มีการจัดการประชุมข่ายงานข่าว การรวบรวมข่าวสารเป็นประจำทุกเดือน เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ และแนวโน้มสถานการณ์ แนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อเฝ้าระวังป้องกัน ในการปฏิบัติของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง กับศูนย์บริการอำเภอ และหน่วยงานข่าวด้านความมั่นคงอย่างใกล้ชิด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา จะมุ่งมั่นบูรณาการทุกภาคส่วนนำความมั่นคงสู่พื้นที่ ดังคำขวัญที่ว่า ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ด้วยวิสัยทัศน์ประจำจังหวัด คุณภาพชีวิตมั่นคง เกษตรมั่งคั่ง ท่องเที่ยวยั่งยืน ตอบสนองนโยบายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสืบต่อไป